7 คำทำนายฝันโบราณ ฝันว่าอุ้มเด็ก ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝันว่าอุ้มเด็กทารก คำทำนาย หากท่านฝันว่าอุ้มทารกแรกเกิด อันมีร่างกายอวบอ้วนสมบูรณ์ ทำนายว่าเป็นนิมิตแห่งโชคลาภอันกำลังมาถึง ทรัพย์สินเงินทองจักไหลมาเทมา ดั่งลำน้ำ มิรู้เหือดแห้ง ผู้ที่ยังไร้บุตรอาจได้ข่าวดีแห่งสมาชิกใหม่ในครอบครัว เลขนำโชค ฝันว่าอุ้มเด็กทารก เลขเด่น 5 เลข2ตัว 25 50 89 เลข3ตัว 250 589 905 ฝันว่าอุ้มเด็กชายตัวขาวอวบ คำทำนาย ผู้ใดฝันว่าอุ้มเด็กชายตัวอวบ สมบูรณ์ ผิวพรรณขาวผ่องดั่งจันเพ็ญทำนายว่าจักได้ลาภก้อนใหญ่ในเร็ววัน ผู้ทำกิจการค้าขายจักมีกำไรเพิ่มพูน หรือมีผู้ใหญ่ค้ำจุนหนุนนำ เลขนำโชค ฝันว่าอุ้มเด็กชายตัวขาวอวบ เลขเด่น 8 เลข2ตัว 18 48 88 เลข3ตัว 188 418 848 ฝันว่าอุ้มเด็กหญิงผมยาว คำทำนาย หากท่านฝันว่าอุ้มเด็กหญิง มีเส้นผมยาวดุจแพรไหม ทำนายว่าดวงแห่งโชคดีและความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับท่าน มีเกณฑ์ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือสมหวังในเรื่องรักใคร่ เลขนำโชค ฝันว่าอุ้มเด็กหญิงผมยาว เลขเด่น 6 เลข2ตัว 16 3 6 6 6 เลข3ตัว 166 6 3 6 9 6 6 ฝันว่าอุ้มเด็กแล้วเด็กยิ้มให้ คำทำนาย หากในฝันท่านอุ้มเด็กแล้วเด็กส่งยิ้มให้ ทำนายว่าเคราะห์ที่เคยมีจักจางหาย โชคดีจะเข้ามาแทนที่ ดั่งฟ้าหลังฝน จิตใจจักพบความสงบ ปัญหาสำคัญในชีวิตจักมีผู้ช่วยเหลือ เลขนำโชค ฝันว่าอุ้มเด็กแล้วเด็กยิ้มให้ เลขเด่น 9 เลข2ตัว 09 39 99 เลข3ตัว 099 399 939 ฝันว่าอุ้มเด็กแล้วเด็กร้องไห้ คำทำนาย หากฝันว่าอุ้มเด็กแล้วเด็กร้องไห้ ทำนายว่าท่านอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคเล็กน้อยในช่วงนี้ มีคนคิดร้าย หรืออาจต้องแก้ปัญหาที่ยังค้างอยู่ ควรระวังคำพูดและการตัดสินใจ เลขนำโชค ฝันว่าอุ้มเด็กแล้วเด็กร้องไห้ เลขเด่น 2 เลข2ตัว 20 42 72 เลข3ตัว 202 472 742 ฝันว่าอุ้มเด็กแฝด2คน คำทำนาย หากฝันว่าอุ้มเด็กแฝด2คน ทำนายว่าความมั่งคั่งจักเพิ่มพูนเป็นทวีคูณ การลงทุนหรือกิจการใดๆ จักให้ผลดีเป็น2เท่า แต่ควรระวังการใช้จ่ายที่เกินตัว เลขนำโชค ฝันว่าอุ้มเด็กแฝด2คน เลขเด่น 7 เลข2ตัว 17 27 77 เลข3ตัว 177 277 727 ฝันว่าอุ้มเด็กพิการ คำทำนาย หากท่านฝันว่าอุ้มเด็กพิการ ทำนายว่าท่านอาจต้องเผชิญปัญหาหรืออุปสรรคบางประการ แต่หากมีสติปัญญาและความอดทน ก็จะผ่านพ้นไปได้ในไม่ช้า อาจมีลาภลอยจากการเสี่ยงโชค เลขนำโชค ฝันว่าอุ้มเด็กพิการ เลขเด่น 4 เลข2ตัว 14 34 44 เลข3ตัว 144 344 434